Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time.
รีวิว klx 230 SE 2025 Enduro Shock Upside Down ปีล่าสุด ก็สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival เช่นเคยนะ ในวันนี้ครับผมได้รับเกียรตินะ มีโอกาสมารีวิวรถคันนี้เลยครับ Kawasaki KLX 230 SE ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ปี 2025 นะ เดี๋ยวรถคันนี้จะมีdetail อะไรที่ปรับเปลี่ยนไปบ้าง ผมจะมาเล่าให้ฟังกัน ก่อนจะรีวิวรถคันนี้ครับ เราต้องบอกก่อนนะว่า klx 230 เนี่ยเขาจะมีด้วยกันทั้งหมด 6 line up ประกอบไปด้วย klx 230 ตัว Standard แล้วก็ 230S ที่เป็นตัวโช้คเตี้ยครับ และก็มาที่รุ่นนี้เลย SE คันนี้จะเป็นตัวลุยแต่ว่าให้โช้ค Upside Down แล้วก็มีตัว SM ครับ SM ก็คือ Super Moto หรือว่ารถ motard ที่เน้นทางดำใช้ล้อหน้าหลัง 17 นิ้วเท่ากัน แล้วก็ klx ตัว 230R ครับ ที่เรียกได้ว่าเป็นตัวลุยแบบเต็มพิกัด แต่ไม่สามารถใช้งานได้บนท้องถนนนะครับ แล้วก็ตัว 230 Sherpa ซึ่งผมได้พรีวิวไปแล้ว เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับ เป็นตัวลุยที่เน้นการตกแต่งออกไปทางสาย adventure ได้ด้วย เราขอกลับมาที่ 230 SE คันนี้นะครับ ในโฉมปี 2025 เนี่ยเขายังใช้ชุดไฟหน้าแบบ LED โดยจะมีในส่วนของหน้ากากครอบไฟตามสไตล์รถสายลุย ในส่วนของตัวไฟท้ายครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยยังเป็นหลอดไส้ fairing ข้างถังออกแบบใหม่ให้มัน slim ขี่ได้กระชับมากยิ่งขึ้น เบาะนั่งเป็นลาย two-tone ดีไซน์ใหม่ถอดแบบจากตระกูล KX ที่ถือเป็นสายโมโตครอส หน้าจอ Full Digital LCD สามารถเชื่อมต่อกับมือถือผ่าน Rideology the App ได้ ชุดสวิตช์ไฟซ้ายครับ เขาจะมีปุ่มสีแดงอันนี้ก็คือปุ่มปิดระบบ ABS นะ ซึ่งตัวปี 2025 เนี่ยเขาจะปิดได้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลย เพราะว่าตัวก่อนหน้า 2023 จะปิดได้เพียงล้อหลังเท่านั้น แน่นอนครับ เป็นรถลุยแบบนี้เขาให้ตัวการ์ดแฮนด์มาเป็นมาตรฐาน แฮนด์ flat bar มาพร้อมกับตุ๊กตาแฮนด์ทรงสูง ท่อไอเสียออกขวายกสูงตามแบบฉบับรถสายลุย ล้อซี่ลวดด้านหน้าขนาด 21 นิ้ว ด้านหลัง 18 นิ้ว สวมยางสไตล์วิบาก เอาละครับ เดี๋ยวผมมาพูดถึงท่านั่งให้ดูกันนะครับ ผมสูง 175 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็สวมรองเท้าบูทเนี่ย ก็จะต้องบอกว่านั่งลงได้เกือบเต็มฝ่าเท้านะ คืออันนี้ต้องบอกว่าขาลอยนิดๆครับ ด้วยความที่ความสูงเบาะของเขาเนี่ยถือว่าสูงเลยนะ อยู่ที่ 875 มิล ตรงนี้ครับผมบอกเลยถ้าเกิดใครตัวสรีระนะครับช่วง 175 ลงมานะครับ คือเอาง่ายคือสรีระที่เอาผมลงมา ยังไงผมเชื่อว่าก็ต้องมีเขย่งปลาย ยกเว้นแต่ว่าอะไรรู้ไหมครับ ยกเว้นแต่ว่าคุณนะมีน้ำหนักตัวที่หนัก เพราะอะไร เพราะว่าโช้คตัวนี้ครับมันมีระยะยุบที่เยอะนะครับ คือถ้าเกิดผมมีแอดจ๋าซ้อน2ด้วยเนี่ย คือโช้คมันจะยุบลงไปอีก ทำให้ผมเนี่ยสามารถนั่งเหยียบลงได้เต็มเท้ามากขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่อง ลงไม่เต็มเท้าเนี่ยครับมันขึ้นอยู่กับความสูงคุณรวมไปถึงน้ำหนักตัวของผู้ขี่ด้วยจุดนี้นะครับ เสร็จต่อมาเลยก็คือตัว fairing ถังน้ำมันนะครับที่เขาปรับใหม่ก็ต้องบอกว่า โดยรวม รถทรงนี้ครับแนว Enduro ถังน้ำมันเขาจะเล็กอยู่แล้วนะอยู่ที่ 7.6 ลิตรด้วยกันครับผมแล้วก็ปีก fairing โดยรวมครับมัน slim รับเข้ากับตัวชุดถังมาจนถึงช่วงเบาะนะครับคือโดยรวมเนี่ยเวลาผมเอา ขาขึ้นบนพักเท้าหรือจังหวะที่แบบยืนขี่อะไรพวกนี้ครับทาง Enduro รู้สึกว่าแบบหนีบถังได้กระชับเป็นอย่างดีครับจุดนี้แล้วก็ต่อมาคือเรื่องของตัวแฮนด์ที่เป็นแบบ fat bar นะครับแฮนด์ fat bar ของเขาเป็นทรงเตี้ยแล้วก็กางออกยาวๆเลยต้องบอกว่าถ้าเกิดเราขี่แบบนั่งขี่โดยรวมทั่วๆไปครับผมจะมีความแอบรู้สึกว่าแบบ องศามันจะแบบแบะๆนิดนึงนะครับถ้าขี่นานๆก็อาจจะเมื่อยได้บ้างนะครับจุดนี้แต่จริงๆคือเรื่องของแฮนด์ผมมองว่ามันสามารถปรับได้แต่เนี่ยคือผมเดิมๆจากโรงงานไงไม่ได้ไปแตะมันก็ถ้าเกิดคนที่แบบอาจจะไม่ได้เน้นแบบยืนขี่นะครับอาจจะปรับ ตัวตรงนี้ครับขันตุ๊กตาแฮนด์ที่เป็นยกสูงตรงนี้แล้วก็บิด ตัวระนาบของแฮนด์เนี่ยเข้ามาหาลำตัวให้มันเหมือนงุ้มเข้ามาอีกสักนิดนึงนะครับน่าจะนั่งขี่ได้สะดวกยิ่งขึ้นเพราะตรงนี้เท่าที่ผมดูคือการ setting มาจากโรงงานองศาแฮนด์มันดูจะพลิกไปด้านหน้าหน่อยเหมาะกับการยืนขี่นะครับผมรวมไปถึงตัวคันเกียร์ที่เขาติดตั้งมาให้ตรงนี้เนี่ยครับคือเขาติดตั้งมาในระดับที่สูงเลยเผื่ออะไรเผื่อเวลาเรายืนขี่เนี่ยครับมันจะได้เตะเกียร์นะครับไม่ว่าจะขึ้นหรือกดลงเนี่ยทำได้ง่ายนั่นเองครับ ในส่วนของตัวพักเท้าผู้ขี่แล้วก็ตัวคันเบรกเท้านะครับตรงนี้เนี่ยเขาจะออกแบบแบบเป็นหนามเลยเพื่อให้ยึดเกาะกับพื้นผิวรองเท้าบูทได้ดีจะแตกต่างจากรุ่น SM นะ SM เนี่ยเขาจะมียางหุ้มนะครับเพราะอันนั้นเน้นขี่ทาง on road เครื่องยนต์ Single Overhead Camshaft 1 สูบ 2 วาล์วหม้อลมพิกัด 233 cc ให้กำลัง 18 PS แรงบิด 18 นิวตันเมตรสำหรับ feeling ของเครื่องยนต์ลูกนี้นะครับก็ต้องบอกก่อนว่า ผมได้สัมผัสมันตั้งแต่ตัว klx 230 ตัวเก่าแล้วไปจนถึง W230 นะครับ สไตล์เครื่องยนต์ลูกนี้ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้เน้นจัดจ้านหรือรุนแรงอะไรครับ เพราะว่าเขาเน้นในเรื่องของความอึดถึกทนเป็นหลักฮะ แล้วก็การปรับจูนเซตในเรื่องของตัวอัตราทดเกียร์อะไรต่างๆเนี่ยทำให้ช่วงตีนต้นนะครับ ไปจนถึงช่วงกลางเนี่ยมันมีอัตราเร่งที่ดีครับผม แต่ว่าในเรื่องของความเร็วปลายครับ ตรงนี้เราก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ค่อยไหลนะครับ เพราะว่าผมได้ลองอัตราเร่งศูนย์ไปจนถึง TopSpeed ครับ ตามหน้าไมล์เนี่ยได้มีแตะประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งตรงนั้นผมลากจนรอบตัดเลย มันไม่ไปแล้ว มันขึ้นมาได้สูงสุดก็คือ 121 ครับ ส่วน GPS จริงได้เท่าไหร่ ยังไงก็กดเข้าไปรับชมได้ที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบน โอเค แล้วเรากลับมาอีกนิดนึงครับ ก็คือเครื่องยนต์ลูกนี้พอไปขี่ทางฝุ่นลุย Enduro เป็นอย่างไรบ้าง ผมต้องบอกแบบนี้ครับ คือผมอะได้โจทย์การรับรถมานะฮะ ก็อยู่กับมันไม่นานเนาะ แล้วผมไม่มีเวลาแบบไปลุยป่าปีนเขาอะไรจริงจัง ผมก็จะไปขี่แบบลุยทางดินทางฝุ่นนะครับ ที่แบบ มีโซนแถวบ้านผมที่ลองไปลุยไปขี่เล่นได้นะครับ ก็เอาเป็นว่าจำลอง Enduro แบบย่อมๆเนี่ยก็ต้องบอกก่อนครับว่า คือเราสามารถเปิดคันเร่งช่วงเกียร์ 2 เกียร์ 3 ไปได้แบบสบายๆเลยอ่ะณจุดนี้นะครับผม มองว่าอัตราทดเกียร์ของเขาอะเน้นมาแบบต้นจัดจ้านเลย ถ้าเกิดใครปีนป่ายขึ้นเขา ผมว่าช่วงประมาณเกียร์ 2 เนี่ยยังสามารถไต่ขึ้นได้อย่างสบายๆอยู่ ระบบกันสะเทือนอย่างที่บอกรุ่นนี้คือรุ่น SE ครับ เขาจะให้โช้คหน้ามาแบบ Upside Down เลยของโชว่าซึ่งมีขนาดแกน 37 มิล
ระยะยุบโช้คหน้า 220 มิล
แต่แน่นอนครับก็จะมีการ์ดโช้คหน้าให้มาด้วย โช้คหลังเดี่ยว Unitrack เพิ่มระยะยุบมากขึ้นเป็น 250 มิลลิเมตรเน้นลุยได้มากกว่าเดิม โดยยังคงสามารถปรับ preload ได้
ซึ่งเป็นแบบ strut ความละเอียดในการปรับตั้งจะมากกว่าเดิม เพื่อรองรับการใช้งานที่หลากหลาย
นอกจากนั้นยังมีการปรับ subframe ใหม่ แล้วก็ปรับในส่วนของระดับ swing arm ด้วย โดยรวมครับจะทำให้ตัวเบาะเนี่ยเตี้ยลงเล็กน้อย ต่อกันที่ feeling ของระบบกันสะเทือนครับ ก็ต้องบอกว่าโช้คอัพหน้า Upside Down จากโชว่านะครับ อันเนี้ยคือถูกใจผมมากเลยครับ เวลาผมขี่เจอลูกระนาด หรือหลุมบ่ออะไรพวกเนี้ยที่เรียกว่าถนนบ้านเรามันเป็นหลุมโลกพระจันทร์นะครับ คุณแทบไม่ต้องหย่อนเลย คุณใส่เข้าไปได้เลยนะครับ คือซับแรงได้ดี เพราะถ้าเกิดเป็นตัว 230 ปกติ หรือตัว S รวมไปถึงตัวเชอร์ปาเนี่ย มันเป็นโช้คตะเกียบหัวตั้งนะครับ แล้วก็มียางหุ้มใช่ป่ะ ตรงนั้นนะผมยังรู้สึกว่าคือการซับแรงยังไงมันก็สู้ upside down ไม่ได้อยู่แล้ว แล้วมันก็ต่อให้เวลาเรายืนอ่ะเป็นช็อคอัพที่ช่วงแขนอ่ะมันก็ยังแบบมีสะเทือนขึ้นมือบ้าง แต่ upside down เนี่ยมันซับได้ดีกว่าอย่างชัดเจนเลย จุดนี้ผมชอบมากๆสำหรับโช้คหน้าครับ ส่วนโช้คหลังเนี่ยในมุมผมนะคือผมอาจจะไม่ได้ลุยออฟโรดจ๋ามาก ผมก็เลยรู้สึกว่า setting เดิมๆนะครับ จริงๆมันปรับ preload ได้แหละ แต่มันจะต้องล้วงหรืออาจจะต้องรื้อ fairing ประมาณหนึ่งเลยนะ เพราะว่าโช้คมันอยู่ด้านในทำให้อาจจะปรับ preload ลำบากตรงนี้เดิมๆครับ ผมรู้สึกว่ามันอาจจะ ดูยวบไปสักนิดนึงนะเวลายิ่งมีคนซ้อน2เนี่ยคือน้ำหนักกดลงมาเนี่ยครับคือเราก็จะสามารถนั่งลงได้เต็มเท้ามากยิ่งขึ้นแต่ก็เข้าใจโจทย์แหละเขาเป็นรถลุย Enduro ไงทำให้มันต้องมีระยะเคลื่อนตัวให้มากครับผมเผื่อเวลาคุณไปขี่แล้วก็ปีนป่ายอะไรต่างๆหรือแบบพวกโขดหินหรือปีนป่ายพวกขอนไม้อะไรพวกนี้ด้วยนะครับเพราะว่า clearance ใต้ท้องเขาอะครับก็สูงถึงระดับ 260 มิลลิเมตรเลยทีเดียว ระบบเบรกเป็นจานดิสเดี่ยวทั้งทางด้านหน้าด้านหลังด้านหน้าขนาด 265 มิลลิเมตรทำงานร่วมกับปั๊มคาลิปเปอร์ 2 pot ด้านหลัง 220 มิลทำงานร่วมกับปั๊ม 1 pot
แม่ปั๊มเบรกหลังออกแบบใหม่ให้บำรุงรักษาได้ง่ายยิ่งขึ้น น้ำหนักเบาลง แถมยังเสริมภาพลักษณ์ความสปอร์ต เช่นเดียวกับที่อยู่ในตัว KLX 230R
ในส่วนของตัวระบบเบรกครับเห็นอย่างนี้เนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าจริงๆขนาดจานเขาให้มาถือว่าใหญ่พอสมควรแล้วนะเมื่อเทียบกับการเป็นรถ Enduro แต่ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยครับคือวงล้อมันใหญ่ไง21 นิ้วทำให้จานเนี่ยมันดูเล็กไปเลยโดยภาพรวมครับการใช้งานตัวระบบเบรกผมต้องบอกก่อนว่าเป็นรถ Enduro แบบนี้เนี่ยมันไม่ได้เน้นสมรรถนะเรื่องของการขี่ความเร็วสูงต้องแบบมีพละกำลังในการหยุดรถได้อย่างทันท่วงทีอะไรแบบนั้นอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ย feel ปั๊มเบรกนะครับที่เป็นปั๊ม2 pot นะครับแล้วก็ปั๊มบนเบอร์ไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยก็มันไม่ได้รู้สึกว่าเบรกได้หนักหน่วงอะไรขนาดนั้นเอาเป็นว่าเหมาะสมกับสภาพความแรงของตัวรถแล้วก็สไตล์รถแล้วนะครับต้องบอกเป็นแบบนี้แล้วก็ไฮไลท์เลยนะครับก็คือตัว 2025 เนี่ยเขาจะปิด ABS ได้ทั้งทางด้านหน้าด้านหลังเนาะเพราะว่าโฉมก่อนหน้านี้ 2023 จะปิดได้แค่ทางด้านหลังเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับอันนี้ผมก็ต้องบอกก่อนนะว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ใช่สายลุย hardcore ของทางฝั่งออฟโรดนะครับผมอาจจะขี่มือตึงทาง on-road แต่ Enduro เนี่ยผมไม่ค่อยสันทัดสักเท่าไหร่จากที่ผมได้ลองไปขี่นะครับคือการใช้งานเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าส่วนใหญ่อะเราไม่ค่อยใช้เบรกหน้ากันอยู่แล้วเนาะในเรื่องของทางออฟโรดอะไรเงี้ย เวลาเราจะใช้สไลด์หลังหรือกดให้มันล้อล็อกล้อปัดอ่ะก็คือเรายืนเวลาเรายืนเนี่ยครับ แล้วใช้รองเท้าบูทอ่ะน้ำหนักมันจะกดมากกว่าเวลาเรานั่งขี่หรือสวมรองเท้าผ้าใบรองเท้าทั่วไปปกติเวลาเบรกพอเป็นรองเท้าบูทครับยิ่งถ้าเป็นบูท Enduro โดยตรงอ่ะพื้นมันแข็งมากมันจะทำให้เราเนี่ยกดน้ำหนักลงได้มากนะครับก็จะทำให้แบบโอกาสล้อล็อกอะไรพวกเนี้ยมันจะทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นซึ่งก็ต้องบอกว่าน่าจะถูกใจนะครับสำหรับสาย hardcore ที่เน้นออฟโรดจริงจังคุณสามารถเล่นปัดอะไรได้แต่ส่วนตัวผมมองว่าในเรื่องของการปิด ABS ทางด้านหน้าเนี่ยครับคือมันไม่ได้จำเป็นมากนักนะครับเพราะอย่างที่บอกแล้วว่าถ้าเราขี่ on road เราต้องใช้เบรกหน้าเป็นหลักถูกป่ะดังนั้นถ้าเกิดฝนตกอะไรพวกนี้ด้วยส่วนตัวผมมองว่า ABS อะเปิดเอาไว้เลยแต่เพียงแต่ถ้าเกิดคุณไปทางฝุ่นเนี่ยครับคุณกดปุ่มสีแดงที่ประกับสวิตช์แฮนด์ด้านซ้ายปิดค้างไว้เนี่ยก็คือมันจะ off ทั้งทางด้านหน้าและด้านหลังลงไปเลย สรุปแล้วครับ klx 230 SE โฉมปี 2025 นะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นรถ Enduro ตัวเริ่มต้นนะครับที่มากับโช้ค Upside Down คือว่าง่ายๆถ้าเกิดคุณอยากจะมองหารถขี่ลุยทางออฟโรดหรือเรียกว่าวิบากได้อย่างจริงจังนะครับ โดยสามารถขี่ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วกัน แล้วก็โช้คอัพระบบกันสะเทือนของเขาเนี่ยครับทำงานได้ดีมากๆ ผมก็แนะนำเป็นตัว klx 230 SE ตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่าค่าตัวของเขานะครับ จะอยู่ที่ 131,900 บาท
พิเศษช่วงเปิดตัวมีคูปองเงินสดให้อีก 5,000 บาท พร้อมประกันรถหายจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนี้
ถ้าเกิดคุณสนใจแล้วก็ไปติดต่อได้เลยครับ ที่ตัวแทนจำหน่าย Kawasaki ใกล้บ้านคุณทั่วประเทศสำหรับในคลิปต่อไปทางทีมงานเราจะนำเสนอเนื้อหาสาระอะไรก็ขอฝากเพื่อนๆทุกคนครับ ติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วยวันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย